เอโยสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันเร็วหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่ามีอัปเดตเกมเข้ามาใหม่ล่าสุดนะฮะ ในเวอร์ชัน 1.63 มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยครับมาที่ตารางตรงนี้นะฮะ ก็จะมีการเช็คชื่อ 7 วันนะฮะ วันที่ 2 ได้หูฟังด้วยนะครับ วันที่ 7 ก็ได้กล้องถ่ายรูปนะฮะ ส่วนช่องที่ 2 ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ เป็น สะสม quest นะฮะทำ quest ตามช่องต่างๆที่เขากำหนดมานะฮะ เราก็จะได้กล่องของขวัญทั้งหมด 3 กล่องด้วยกัน กล่องแรกก็จะเป็นทรงผมนะฮะ กล่องที่ 2 ก็จะเป็นสมุดโน้ตไดอารี่นะครับ กล่องที่ 3 ก็จะเป็นชุดนะฮะ ตามรูปเลยนะฮะ ก็จะได้ชุดนี้มาเมื่อเราทำเสร็จนะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการแลกไอเทมนะฮะ สะสมเหรียญต่างๆเหมือนเดิมนะฮะ ทำ quest แล้วก็ได้เหรียญ แล้วก็นำมาแลกไอเทมตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะได้กล่อง 4 กล่องนะฮะ ก็จะมีชุดผู้หญิงและชุดผู้ชาย ส่วนกล่องสุดท้ายก็จะเป็นรถโรงเรียนแบบนี้เลยนะฮะ สีเหลือง คันใหญ่มากนะฮะ อันนี้ก็จะมีเหรียญรายวันให้เราด้วยนะครับทุกคน สำหรับใครที่ไม่มีชื่อม่วงก็กดรับชมโฆษณานะฮะ เพื่อรับไอเทมนะฮะ ต่อไปนะฮะ มาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับ ร้านค้าก็จะมีแพ็กเกจเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Y2K นะ 2 ชุดนี้เลย ในราคา 199 บาทนะ สำหรับ iOS นะครับ สำหรับใครชอบก็เข้าไปซื้อได้นะฮะ ไปกันต่อครับ แพ็กเกจเรือยอชต์นะฮะ ว้าว อันนี้คือแบบราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะฮะ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ ราคา 599 นะครับ ความเร็ว 10 มีทั้งหมด 5 ที่นั่งด้วยกันนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นแพ็กเกจปาร์ตี้สระ summer นะ อันนี้ก็เป็นสระน้ำสามารถตกปลาได้นะครับ ของแต่งบ้านนะครับ แล้วก็จะมีที่นอน มีเครื่องทำอะไรเนี่ย โฟมเหรอ แบบนี้เลยนะครับ โฟมปาร์ตี้นะฮะ ราคา 299 นะ ต่อกันเลย เฮ้ย อันนี้คือแบบชุดมันน่ารักมากเลยนะทุกคน มีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะครับ ราคาแบบเบามากนะ 29 บาทเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับใครชอบก็เข้าไปซื้อได้นะฮะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเหมาทุกชุดนะ สำหรับชุดนี้นะ น่ารักแล้วก็ไม่แพงนะครับ โอเคเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะก็จะเจอกับ กล่องสุ่มนะที่เข้ามาใหม่อันนี้คือเป็นกล่องสุ่ม สีม่วงเหรอเป็นชุดม่วงคือแบบเป็นโทนม่วงหมดเลยนะครับ มีใบหน้ามีทรงผมมีชุดมีร่มนะฮะมีน้ำพุนะครับมีโดมก็คือจะเน้นเป็นสีม่วงนะฮะ เป็นชุดผู้หญิงนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยใครชอบก็เข้าไปสุ่มกันได้นะครับ ในส่วนของ ของขวัญนะก็มีชุดใหม่เข้ามานะครับ เป็นชุดอาหมวยสีดำปะ ชุดกังฟูแพนด้านะฮะ ชุดรองเท้าทรงผมแล้วก็ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรโบติดผมเหรอ70ทองเลยนะ แล้วก็มีทรงผมนะฮะแล้วก็กระเป๋านะที่เข้ามาใหม่นะครับ มาดูในส่วนของ ร้านคอสตูมกันบ้างนะครับก็จะมีหูฟังมีไอเทมมากมายเลยนะที่เข้ามาใหม่นะเป็นชุดสามารถกดเข้าไปซื้อได้นะ ก็สวยนะรอบนี้ที่แบบเขาอัปเดตเข้ามา รอบนี้เราก็คิดว่าน่าจะเหมาไปหลายชิ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ มีหูฟังมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้าอันนี้คือแบบถูกใจแบบเสื้อนี้มากเลยนะมีกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็รองเท้าคือแบบชอบมากเหมือนรองเท้าในชีวิตจริงเลยนะราคาก็ 1,800 เงินดาวเองนะฮะ เอ้ยแล้วก็กระเป๋าอันนี้คือแบบชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้คือแบบรอคอยมานานมากกระเป๋าแบบเนี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็เข้ามานะฮะให้เราได้ซื้อมาใส่กันนะครับราคาก็ไม่แพงเข้ามาซื้อได้นะครับทุกคน นี่เราก็ จะเลือกซื้อชุดนะครับว่าเราจะเอาชุดไหนดี <laughs> เลือกไม่ถูกเลยนะฮะ อันนี้ก็สวยอันนั้นก็สวยนะครับ กระเป๋านี้มันเท่มากเลยเฮ้ย เดี๋ยวเรา ใส่เสื้อตัวนี้ไปก่อนละกันเสื้อตัวนี้มันแถมกระเป๋าด้วย <laughs> ถอดกระเป๋าไม่ได้นะตัวนี้ ถอดทรงผมออกก่อนนะ โอเคซื้อไปเลย แล้วใส่ไปด้วยเลยละกันนะครับ ก็ประมาณนี้เท่มากเลยนะ ว้าว โอเค เดี๋ยวเราพาทุกคนไปทำ quest กันต่อเลยแล้วกันนะครับว่า รอบนี้มี quest อะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับจะยากจะง่ายยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยสำหรับใครที่แบบ ทำ quest ไม่เก่งหรือ ไม่ทราบอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เราก็เลือกคุยกับ NPC ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมี NPC ทั้งหมด3ตัวนะฮะที่อยู่บริเวณนี้นะฮะ คนแรกเรามาคุยกับลาเชลกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเขาให้เราเข้าไปโรงเรียนก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะทำ quest ไม่ได้นะ ก็เข้าไปโรงเรียนก่อน1ครั้งนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีป้ายชื่อให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราจะเล่นบทบาทเป็นอะไรนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีมาแล้วนะเขาก็เอาออกไปรอบหนึ่งนะครับแล้วเหมือนกับเอาเข้ามาใหม่นะในรอบนี้ โอเค ลาเชลและเลโอ โอเคครับก็ต้องเข้ามาโรงเรียน1ครั้งก่อนนะครับถึงจะออกมารับ quest ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็วิ่งตามลูกศรมาเลยนะครับ สวัสดีลาเชลมีอะไรให้เราช่วยไหม โอเค quest แรกก็ไม่ยากนะฮะเดินไปเดินมาแถวนี้นะ คุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีเขาเสร็จแล้วนะครับ โอเคได้มา450เหรียญเลยนะ ต่อไป ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้คือให้ไปตามหาลาเชลในแคมป์นะครับ โอเคแล้วก็ตัดภาพมาเลยครับ ลาเชลก็จะวิ่งอยู่นะครับ มีแสงวิบวับด้วยนะ โอเคกลับมาที่เดิม อันนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ สนทนากับเลโอ กลับไปหาลาเชล โอเค คือ quest เด้งขึ้นมาเยอะมากนะเราก็เลือกทำทีละตัวไปนะฮะอันนี้เราทำของลาเชลก่อนนะครับอันนี้ก็ให้เก็บ ใบ โปสเตอร์อะไรสักอย่างนะครับ5ชิ้นในบริเวณพลาซ่าเราเก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาส่งที่เดิมนะฮะ ต่อไป มาทำ quest ของฮันน่ากันบ้างนะฮะเขาจะให้เราทำอะไรบ้างนะฮะก็ตามหาลายเชลเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็มาตามหาที่ใน hometown นะฮะ โอเคเสร็จแล้วก็นำมาส่งเหมือนเดิม ต่อไป quest นี้ก็เหมือนกับให้เราออกกำลังกายนะครับ วิ่งตามฮันน่าไปเรื่อยๆนะครับจริงๆคือ ไม่ต้องออกก็ได้นะเพราะว่าเราวิ่งทำ quest อยู่แล้วใช่ไหม โอเคไปกันต่อเลยอันนี้คือเขาให้เราไปซื้อมันฝรั่งเหรอ5ชิ้นนะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็มาที่เลโอนะฮะ เลโอให้ทำอะไร กิจกรรมในโรงเรียนนะฮะ ตรงนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าให้เราเลือกเป็นน้องใหม่หรือนักเรียนนะครับ quest นี้นะ ไม่งั้นเราจะใส่ชุดไม่ได้นะครับ วิ่งตามลูกศรมาตรงนี้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเลือกเป็นครูมานะเรากดใส่ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ มาตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปหนึ่งทีเราก็จะได้ชุดแบบนี้นะครับใส่ออกมานะครับ แล้วก็นำมาส่งที่เลโอเหมือนเดิมนะครับ ขับรถไปเลยฮะ โอเค หมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ quest เราไปดูกันว่าเราจะมีเหรียญเท่าไหร่นะฮะเมื่อรับเหรียญทั้งหมดเราก็จะมีอยู่ที่ 3,150 นะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆเท่ากันหรือเปล่านะฮะ ในส่วนของตารางตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ คลิปวิดีโออีกทีนึงนะฮะว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคในส่วนของการอัปเดตเกมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า